สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik two C Channel ค่ะ วันนี้นะคะ The Sims สี่ ของเรานะคะ การสร้างบ้านของเราจะแตกแหวกแนวจากทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็จะไม่เหมือนใครด้วย เราจะมาสร้างบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเป็นออกแนว minimal มูจิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราจะทำหลังคาที่ไม่เหมือนใครค่ะทุกคน ซึ่งก็จะมีความซับซ้อนเล็กน้อยถึงปานกลางนะ เราจะใช้นะคะหลังคาประกบกันแบบนี้เพื่อให้มันเป็นเอ่อสองจั่วประสบประกบกันนะคะ แต่ว่าความสูงยาวไม่เหมือนกันเห็นไหมคะอ่าแล้วทีนี้นะคะในจุดบ้านหลังนี้เนี่ยพี่กิ๊กก็จะเพิ่มจุดเด่นนะคะ นั่นก็คือการที่จะมีจุดชมวิวนะคะ เยอะๆเลย แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ใส่ประโคมหน้าต่างกระจกอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นการรกจนเกินไปค่ะธีมสีที่ใช้นะคะ เราจะใช้เป็นสีไม้แล้วก็สีขาวค่ะ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ จะเป็นคนละสีกันแบบนี้เลย feel แบบอารมณ์บ้านไทยนะคะ ก็คือข้างบนเป็นไม้ เออ ข้างล่างเป็นไม้ ข้างบนเป็นปูนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้สลับกัน โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราถมจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของรายการด้านในกันต่อค่ะ ด้านในนะคะ เราก็จะแบ่งสัดส่วนกันแบบว่า เออมีห้องน้ำห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหาร ต่อด้วยชั้นสองนะคะ ที่เราจะมีทั้งหมดสองชั้น ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็มีแปลงปลูกผักด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่งสัดส่วนกันอีกทีนึง ทีนี้นะคะ ก็ติดไฟนะคะ เพื่อโอ้โหมันมืดจนเกินไปเนาะ อย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะไม่ได้ประโคมหน้าต่างจนเยอะนะคะ มันก็อาจจะมีมืดๆบ้างนะคะ พี่กีจะชอบไฟอันนี้มากเลย จากนั้นเราก็ทำบันไดนะคะ ที่ขึ้นต่อไปบนชั้นสองค่ะ บริเวณทางเข้าหน้าบ้าน เราจะทำเหมือนบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่มีการทำเป็นพื้นต่างระดับนะคะ อ่า พื้นต่ำก่อนแล้วก็ขึ้นมาสูงแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็ทุบผนังแล้วก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่ง The Sims มีการอัปเดตแบบนี้เนี่ยดีมากๆค่ะ เพราะว่ามันทำให้ตัวบ้านมันมีความเอ่อสูงต่ำเนาะ มันดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะแยกคอนกรีตมาเพื่อใส่เตาผิงค่ะ เตาผิง เอ่อ จิ๋วๆนะคะ เป็นคิดว่าเป็นเตาผิงปลอม <laughs> เอ่อ เราจะใส่เตาผิงปลอมตรงนี้ไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกพี่กิ๊กก็แก้อยู่นานเลย แต่จริงๆถ้าจะใช้เทคนิคมันก็อาจจะทำได้แหละ แต่ว่าอันนี้เราอยากทำให้มันเป็นตู้กระจกนะคะ อ่า เป็นเตาผิงแบบโชว์ประมาณนี้ อ่า ทีนี้นะคะ ตรงบริเวณทางเข้าของ เอ่อ ตัวบ้านนะคะ เราก็ใส่ อันนี้พี่กิ๊กก็มาแก้ทีหลังนะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มกั้นนะคะ ในส่วนของห้องรับแขกค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะดูโล่งจนเกินไป วิธีนี้สามารถใช้บ้านได้ทุกหลังเลยนะ เราจะใช้ไม้ระแนงนะคะ แล้วก็เปิดสูตรนะคะ อ่า วาง วางแบบว่าให้มันเพิ่มซีกมานิดนึงนะคะ เพื่อให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ เนี่ยเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มตกแต่งในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ ธีมสีที่ใช้นะคะ จะเป็นธีมสีไม้เนาะ เพิ่มความเอ่อให้มันดูห้องดูกว้างมากขึ้นนะคะ ติดกระจกแล้วก็โคมไฟเป็น prop ตกแต่งเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ชั้นหนังสือแบบ built-in ค่ะ อันนี้ก็ดูเท่ดีนะคะ ดูเป็นแบบเอ่อ modern หน่อยๆด้วยนะ จากนั้นนะคะ เราก็มาระบายสี ไม่ใช่ระบายสีนะคะ ก็ใช้สีติดผนังเนาะ ให้มันดูแบบมีเอ่อเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนที่ดาวน์โหลดบ้านหลังนี้ไปเบื่อก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นอะไรเป็นต้น ส่วนทางด้านของ ห้องครัวนะคะ เราก็จะใช้ ของตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสไตล์แบบไม้ๆผสมสีขาวเนาะ อ่า ติดอันนี้ก็จะเหมือนห้องน้ำและ แล้วเราก็ผสมไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำเป็นห้องครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มีแบ่งเป็นสัดส่วนฝั่งโต๊ะรับประทานอาหารเนาะ แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ ตรงนี้นะคะ เราก็แต่งไปเรื่อยๆค่ะ พี่กิ๊กก็จะพยายามแบบไม่ให้มันเยอะ แต่ก็ไม่ให้มันน้อยนะ ดูแบบมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ใช้ได้ครบเครื่อง เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดรับประทานอาหารอีกหนึ่งจุดเนาะ เราก็จะเอา โต๊ะเก้าอี้นะคะ มาวางเผื่อแบบแขกมาเยอะๆนะคะ ตรงนี้จะได้ใช้พื้นที่ได้ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยมาติดหน้าต่างกระจกกันอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทำหลังบ้านด้วยนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม ตรงพื้นที่หลังบ้านอีกนิดหน่อยนะ เพราะบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณเอ่อสามสิบคูณยี่สิบ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กิ๊กนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่กิ๊กก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พยายามจะทำเป็นคลิปสั้นเนาะ ตอนนี้เหมือนแบบว่าคอมพิวเตอร์พี่กิ๊กเหมือนจะขิดเลยนะคะ ตอนแล้วก็พี่กิ๊กก็ <laughs> ยังไม่ได้จะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะ แล้วก็พี่กิ๊กก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะพี่กิ๊กก็จะอาจจะมี เอ่อพยายามจะทำเป็นคลิปสั้นเนาะ แล้วก็เผยแพร่ทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำแบบนั้นเลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม แต่งในบ้านต่อนะคะ ถ้าคนที่ชอบดูคลิปสั้นนะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ กดติดตามได้ แล้วก็ทางด้านของภายในบ้านนะคะ ตอนนี้องค์ประกอบค่อนข้างครบเหลือห้องน้ำนี่ตรงนี้พี่กิ๊กจะทำเป็นเหมือนห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นเลยก็คือเรานะคะจะเพิ่มห้องน้ำโซนหนึ่งเนาะแล้วก็ที่ล้างมือโซนหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำมี shower แล้วก็เป็นแต่งตัวไปเลย ก็จะให้มันดูมีเขาเรียกว่า เหมือนอเนกประสงค์เนาะแต่งตัวก็แต่งตัวในห้องน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ภาพมันจะชื้นปะวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้ว ตรงนี้นะคะเราก็จะติดพวกของใช้เนาะพวกที่จะไปต้องมีในห้องน้ำนะคะ เห็นได้ว่าห้องน้ำค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะ เอาจริงๆในชีวิตจริงพี่กิ๊กชอบห้องน้ำใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันบางทีมัน มันเอ่อห้องมันอับๆแคบๆเนาะเราก็อยากให้มันมีพื้นที่สักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราใส่ อ่าประตูนะคะ ที่มันมีเขียนผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือผู้หญิงผู้ชายเข้าได้ ส่วนตรงนี้นะคะ เรากั้นผนังเนาะแบ่งเป็นสองฝั่ง อ่าฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำแล้วโซนแต่งตัวค่ะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะ เราก็จะมีพวกเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็แขวนเสื้อผ้าไว้สวยๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะดูได้เปลี่ยนลุคได้นะคะ เปลี่ยนสีเข้มก็เป็นของผู้ชายนะคะ เปลี่ยนสีอ่อนก็เป็นของผู้หญิง สลับสลับกันไปนะ ติดกระจกด้วยนะคะ เป็นมุมแต่งตัวไปในตัว แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้งแบบจัดเต็มค่ะ แล้วเราก็จะติดไฟเพราะว่าตรงนี้มืดมาก เป็นไฟดาวไลท์ที่มีมีเพิ่มเข้ามานะคะ ในภาคเสริมค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กอยากแบ่งระดับนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะดูแบบแปลกๆจนเกินไปเนาะ เราก็เลยทำเป็นพื้นต่ำ ซึ่งมันดูแปลกๆหรือเปล่าอันนี้ <laughs> ทุกคนก็ลองไปพิจารณาดูอีกทีนะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็เออพี่กิ๊กว่ามันก็คงได้ละมั้ง อ่า แล้วก็มาติดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยเราวางพวกของพวกครีมพวกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็นั่งได้ด้วย อ่า เราก็จะใส่เป็นพวก prop ตกแต่งนะคะ พวกครีมสบู่ อ่ายาสระผมนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ เพิ่มไปในส่วนตรงนี้ค่ะ อารมณ์แบบ feel สปาแล้วสปา เอออาบน้ำตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็เพิ่มพรมนิดนึงค่ะนะคะ เดี๋ยวมันจะดูแบบโล่งๆจนเกินไป พรมแล้วก็ไม่พ้นเอ่อขนมิ้งขนเฟอร์พี่กิ๊กชอบขนแบบนี้ <laughs> พรมขนแบบนี้นะคะ มันจะดูแบบเออส่วนมากจะใช้เกือบทุกคลิปเลยนะ ถ้าทุกคนลองดู แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ prop ตกแต่งในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นพวกอ่าหนังทรงหนังสือของชงของใช้อะไรเงี้ยพี่ก็จะเออขยับใส่ไปบ้าง แล้วก็หามาใส่ให้มันเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านเกิดว่าคนอยากจะนำไปเป็นไอเดียเนาะแบบว่าเออเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เราสามารถดัดแปลงเองได้นะ เดี๋ยวนี้ก็ดีอย่างนะคะ ปกติตู้เสื้อผ้าจะมีให้เลือกค่อนข้างน้อยเนาะแต่อันนี้คือเขามีแบบ แขวนให้ด้วยนะคะ ซึ่งมันดูแบบดูดีมากๆนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ของตกแต่งจิปาถะพวกเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมของพวกเครื่องแต่งกาย พวกครีม พวกอะไรต่างๆนะคะ ส่วนด้านบนนะคะพี่กิ๊กก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะคะ ก็ใส่เป็นพวกต้นมงต้นไม้ ใส่เอ่อพวกหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ หนังสือในห้องน้ำฮัลโหล <laughs> มันจะชื้นไหมเนี่ย อ่า แล้วก็มีกล่องเกิ่งกล่องรองทงกล่องรองเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ เออพี่กิ๊กก็ทำลายทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ สรุปรองเท้าใส่ถุง อ่า ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของห้องน้ำเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าคนที่ดาวน์โหลดไปนะคะ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อ่า ฝากเม้นฝากแชร์ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือตกแต่งอยู่เล็กน้อยค่ะ แล้วเราเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นนะคะ แต่งในมุมอื่นกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กก็อยากจะให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ติดกระจก ติดต้นไม้ไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับคนที่สร้างบ้านนะคะ อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าเอ่อเก่งกาจแล้วนะคะ ส่วนมากที่พี่กิ๊กไปดูเขาเป็นตัวอย่างก็จะใช้ผนังเนี่ยใส่เป็นกระจกนะคะ หรือว่าใช้เป็นกรอบรูปต้นไม้นะคะ ในการจัดเรียงจัดวางเนาะ อันนี้เนี่ยเราจะเริ่มขึ้นมาในส่วนของเอ่ออันนี้จะเป็นของชั้นสองนะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือชั้นหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นมีพื้นที่ว่างด้านข้างนะคะ ตรงตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัว ด้านหลังเนี่ยผนังมันว่างเนาะ เห็นไหมพี่กิ๊กก็จะทำแบบนี้นะคะ ติดไฟติดอะไรอย่างนี้ เพื่อให้มันดูไม่โล่ง แต่ในชีวิตจริงนะคะ พี่กิ๊กก็คง <laughs> ไม่ขยันซื้อแบบนี้นะ หมายถึงว่าก็เป็นนักซื้อนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องประหยัดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ใน The Sims เหรอคะ ก็คือเรามีมอเตอร์โหลดไง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง worry อะไร นอกจากว่าตอนนั้นเราทำ challenge เอ่อเงินศูนย์บาทอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสได้นะคะ อ่า ตอนนี้ก็ได้ห้องครัวอย่างที่ต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องครัวกันอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอ่อใส่พวกโต๊ะนี่ไงเก้าอี้บาร์โต๊ะบาร์นะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถรับประทานอาหารตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดด้วย แล้วก็เราจะใส่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ของตกแต่งของพวกจำเป็นที่จะต้องใส่ในห้องครัวนะ อย่างเช่นอย่างเช่นพวกเตาเตาไฟฟ้าเตาอบอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อไมโครเวฟเนาะที่ล้างมือ แล้วก็โอ้โห ฉันลืมตู้เย็นไปได้อย่างไร ฉันว่าฉันเหมือนลืมอะไร ฉันลืมตู้เย็น <laughs> ลืมตู้เย็นไปนะคะหนึ่งจุด แล้วก็ตอนนี้มันมีอัปเดตมานะคะ จะมีปกติพี่จะใช้ไฟเนี่ยเป็นปลั๊กไฟ เป็นปลั๊กไฟกับเป็นสวิตช์ไฟนะ ตอนนี้เอ่อ The Sims เขามีการอัปเดตนะคะ มีสวิตช์ไฟมาแล้ว เพิ่งมีนะคะ ก็ไปแต่งก็ได้นะ เออ ใครชอบแบบไหนก็ลองดูนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ในของตกแต่งตรงห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นพวก เอ่อ พี่กิ๊กจะ เดี๋ยวหลังๆนี้ก็จะชอบพยายามใส่ prop ให้มากขึ้นนะ อย่างเช่นพวก เอ่อ ห้องครัวนะคะ ใส่มีด ใส่เขียง ใส่พวกตะหลิว ตะหลิว อ่า ทัพพีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดไปด้วย จริงๆมันมีครบครันเลยนะ มีกระทะ มีอะไรด้วย อ่า เนี่ย เห็นไหม พี่กิ๊กก็จะมาเก็บงานอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมว่าสีของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามโทนของห้อง แบบการคุมโทนนะคะ มันทำให้เราดูสบายตานะ ถ้าในชีวิตจริงและในเกม The Sims นะคะ ที่สร้างบ้านกัน เราจะควบคุมอะไรแล้วก็เลือกอะไรได้ง่ายขึ้นด้วยเนี่ย ตรงนี้พี่กิ๊กจะเปลี่ยนมาใส่ตู้เย็นนะคะ <laughs> ตรงนี้ลืมใส่ค่ะ ถึงว่าเหมือนฉันลืมอะไร ใส่ตู้เย็นจิ๋วก็ได้นะคะ เพราะว่าปริมาณในการเอามาทำกับข้าวพี่กิ๊กคิดว่าน่าจะพอๆกันนะ ต่อมานะคะ ตรงนี้พื้นที่ว่างเปล่านะคะ ก็พี่กิ๊กจะมาทำเป็นเหมือนคล้ายๆ built-in นะคะ เป็นทรงบันไดแบบบันไดอีกทีนึงเห็นไหมคะ อ่า แต่ว่าอันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการไปบ้านเพื่อนมานะคะ ซึ่งเพื่อนพี่กิ๊กเนี่ยรองเท้าเยอะมากเลย ก็เลยอยากจะทำเป็นเอ่อสตูเก็บรองเท้าตรงนี้นะคะ รองเท้าจะเยอะไปถึงไหนนะคะ เราก็ใส่ รองเท้าในตู้ที่เราได้สร้างไว้แบบนี้น่าจะดี อ่า เราก็ออกแบบมานะคะ เป็นตู้เก็บรองเท้าที่ยาวแล้วก็เท่าบันไดเลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในส่วนของตกแต่งที่เป็นกลุ่มรองเท้าแบบนี้นะคะ จริงๆน่ามีรองเท้าแตะเนาะ รองเท้าที่มันใส่ในบ้านอะแบบเป็นเป็นของแต่งเพิ่มมาแบบ ในภาคของญี่ปุ่นอะจริงๆควรที่จะมีมาสักหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านโมเดลเขาจะมีรองเท้าด้วยไง มันก็เลยแบบว่าเออเหมือนมันยังขาดไป อะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยค่ะ เอเราก็เปลี่ยนสีนะคะ พี่กิ๊กจะใส่แบบสลับสลับกันแล้วก็นี่ไงเราได้ครบแล้ว <laughs> คือคือรองเท้าบ้านเพื่อนพี่มันเยอะเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพี่กิ๊กก็จะขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ เราก็จะมีเอ่อการแต่งสัดส่วนนะคะ ให้มันเป็น ที่เป็นทางมากขึ้นเนาะ เราติดเป็นเอ่อประตูกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลยดีกว่านะ แล้วก็อ่าเปลี่ยนสีนิดนึงเป็นสีขาวนะคะหวังว่าทุกคนจะยังไม่ชอบ เออไม่ใช่ไม่ชอบ ไม่เบื่อแนวนี้กันเนาะ พี่กิ๊กอยากให้ทุกคน <laughs> ยังชอบแนวนี้อยู่ เพราะพี่กิ๊กเนี่ยจะชอบสร้างสไตล์แนวนี้มากเลย แล้วก็เดี๋ยวอยากจะไปสร้างบ้านเรือนไทยนะคะ แบบสไตล์แบบโคกหนองนากันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยชอบมาก ชอบแบบพี่กิ๊กมีความฝันนะคะ อยากมีบ้านสไตล์แบบนั้นนะคะ แล้วก็คือแต่จริงๆก็เป็นคนขี้เกียจคนนึงนะคะ <laughs> ขี้เกียจในที่นี้คือเป็นคนแบบว่า คือถ้าชอบก็คือชอบเลย ถ้าเกิดขี้เกียจก็คือจะเป็นคนขี้เกียจเลยแบบดูแลอะไรมากๆแบบนี้ค่ะ เออแบบ ก็จะเป็นนิสัยที่ไม่ดีอีกอย่างนึงอะเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยคือเราอะอยากได้แบบเผื่อแบบแก่มานะคะ แบบเออทำงานไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบยังมีสวนมีอะไรอย่างเงี้ย เออคิดไว้แบบนั้น แต่ทีนี้นะคะ ก็อยากอยากมีแบบนั้นเนาะ เราก็จะทำสไตล์นั้นดีกว่าเนาะ อืม ต่อมานะคะ ตรงห้องนอนของเรานะคะ เราก็ออกแบบตกแต่งแบบง่ายๆ สีแบบโทนไม้ไม้ครีมครีมเนาะอะไรอย่างนี้ อ่า ตรงนี้ไม่รู้จะใส่อะไรนะคะ ทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดไปก็ไปหาใส่เอาเองนะ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนใส่ตู้โชว์เก็บของใส่หนังสือใส่อะไรก็ได้ค่ะเนี่ยตรงนี้นะ แล้วพี่กิ๊กไม่รู้ว่ามันน่าเกะกะหรือเปล่านะ แต่ว่าเอามาลองใส่ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ่ามันโล่งจนเกินไปเนาะ เราเราเหมือน คือด้านบนพี่กิ๊กจะไม่ได้ทำห้องน้ำนะคะทุกคน พี่กิ๊กจะทำแบบเออมีแค่ห้องน้ำห้องเดียวก็พอนะคะ เอาแบบใหญ่ๆแบบใหญ่ไปเลยนะคะ แต่ในชีวิตจริงก็ควรจะมีห้องน้ำด้านบนแหละ แต่ว่ามันไม่พอ <laughs> ที่ไม่พอ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูสู่ทางออกด้านนอกค่ะ เราจะทำสวนชั้นสองนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเพิ่มนิดนึงค่ะ เป็นจุดชมวิวนะคะอ่าเป็นจุดชมวิวแบบว่าเหมือนจิบกาแฟแล้วก็มองออกไปด้านนอก เห็นวิวบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ไม่ได้ส่องนะ แต่แบบเหมือนเห็นวิวบ้านตรงข้ามอะไรเงี้ย เราจะได้รู้สึกแบบว่าเออฉันรู้สึก happy มีความสุขกับการจิบกาแฟ แต่คือตอนนี้พี่กิ๊กมีอะไรจะบอกนะคะ ตอนนี้พี่กิ๊กเลิกกาแฟได้แล้วนะคะ พี่กิ๊กรู้สึกว่า <laughs> พี่กิ๊กไปดูช่องของโมนาเมซอนเนาะ เออ แบบว่าใช้ชีวิตแบบไม่ยึดติดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห คำนี้มันมันเป็นคำสั้นๆ แต่มันแบบเจ็บเข้าไปในกระดองใจยังไงก็ไม่รู้นะ คือเราแบบควรใช้ชีวิตแบบเหมือนไม่ยึดติดกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่า เออเขาเรียกว่าไม่เกิดความความเครียดไหมวะ หรืออะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ย พอมันเป็นคำนั้นคำเดียว พี่กิ๊กรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็เราก็น่าจะเลิกไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เอ้ย ถ้าเราไม่มีมันเราจะอยู่ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย หลังจากนั้นพี่กิ๊กก็เลยหยุดกินกาแฟไปเลย แต่ว่าพี่กิ๊กชอบชมวิวแบบนี้นะคะ พี่กิ๊กก็เลยกินน้ำอย่างอื่นแทนค่ะ อย่างเช่นน้ำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็กินพวกชาแบบพวกคาโมไมล์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเออมันมีแล้วความผ่อนคลาย แต่ไม่ได้เสพติดหรือติดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนหลังจะเป็นกินน้ำแบบนั้นแทนนะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็ยังชอบกินกาแฟอยู่นะคะ ตอนนี้คือไม่ได้กินแต่ว่าดมแทน <laughs> ดมดมกาแฟนะคะ ประมาณนั้น เออ แต่ว่ามันก็เป็นความแบบ คืออันนี้ไม่ได้แบบว่าว่าคนที่ติดหรืออะไรนะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังติดเหมือนเดิม แต่ว่าคือเราแค่โอเคเราลองลองไม่เราไม่กินดูจะเป็นอะไรไหมโอ้โหจะจะบอกว่าเกือบตายนะคะ เลิกถอนกาแฟนี่ประมาณสามวันนะคะ ทุกคนหักดิบไม่ได้นะบางคนที่กินมานานเนาะเออสำหรับคนวัยทำงานอะแต่พี่กิ๊กก็ชอบกินตรงที่ว่าแบบบางนานทีสัปดาห์หนึ่งอาจจะมีแบบแตะๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีความกระปี้กระเป๋าสูงมาก แต่สุดท้ายนะคะ วิธีการแก้ไขของพี่กิ๊กก็คือการนอนเร็วค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะพี่กิ๊กนอนสามทุ่มจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่กิ๊กนอนดึกเนาะพี่กิ๊กจะมา stream มาสามทุ่มแล้วก็เสร็จสี่ทุ่มแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยพี่กิ๊กอาจจะ stream ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์พี่กิ๊กเนี่ยมันเปิด stream พร้อมกับเล่นเนี่ยมันทำงานหนักมากพี่กิ๊กกลัวมันจะพังก่อนนะคะ ก็เลยเลือกที่จะลงคลิปแทนนะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้กับผู้ชมมาชมอ่ะแล้วทีเนี้ยก็คือพี่กิ๊กก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวเราอาจจะลงคลิปแบบอัดไว้แล้วก็ลงเป็นคลิปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็สำหรับคนที่ชอบมาดู stream นะ ก็ไม่ต้องไอ้นี่นะคะ น้อยใจไปเนาะดูเป็นคลิปไปแทนนะเออยังไงก็ยังมีผลงานอยู่ไม่หายไปไหนนะคะ อาจจะมีช้าๆบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะพี่กิ๊กก็อย่างที่บอกไปนะคะ เราก็ทำงานเดินทางเนาะรีบสร้างอนาคตรีบแบบว่าเออรีบมีรีบรีบมีรีบเป็นรีบหมดอะไรอย่างนี้นะเออเดี๋ยวก็จะรีบสร้างรีบเติมอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนทางด้านของชั้นสองนะคะ พี่กิ๊กเห็นเห็นไหมว่าพี่กิ๊กมีติดกระจกตรงนี้ด้วยเหมือนห้องซ้อมเต้นเลยเนาะ เออ feel แบบประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กคงไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มค่ะ พี่กิ๊กจะใส่พวกเป็นที่ตกแต่งวางผนังด้านข้างแทน แทนที่จะแต่งอะไรเพิ่มประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ตรงเวลาเราสร้างบ้านเราจะนึกอะไรไม่ออกตรงบริเวณผนังว่างเปล่านะคะ เราบางทีก็อาจจะสร้างแบบเปลือยๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถือว่ามันก็แนวดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันดูมีอะไรก็ติดกรอบรูปติดกระจก แล้วก็ใส่พวกต้นไม้นะคะ หรือว่าพวกอุปกรณ์ของใช้เนี่ยใส่ได้นะ มันก็จะดูดีมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ อ่า เราก็จะเริ่มหา ของแต่งตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ประตูตรงนี้จะติดเป็นกระจกหรือประตูออกไปเลยดี เอิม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 อืมอืม นี่สวิตช์ไฟติดบางจุดเท่าที่นึกได้ ตู้ใส่จดหมายและที่แขวนกุญแจ อ่า เริ่มรกแล้วเริ่มรก <laughs> ของใช้จำเป็นวัดสั้นอุ้ยแต่ตรงนี้แสงสวยมากเลยอะห้องนอนอะคือดูดีมากเลยทุกคน นี้ตะกร้าผ้านะคะ โอ้แสงสวยมากเลยอะชั้นสองอะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันว่างเนาะ เออ เราก็จะมาทำ ยุบ ยุบในส่วนของหลังคาด้านนี้นะคะ เพื่อให้เรามีพื้นที่ปลูกผักด้านข้างด้วย อ่า จะออกแบบ minimal แบบ modern modern เนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยุบในส่วนของหลังคาออกไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กิ๊กจะขออนุญาตวางในส่วนของแปลงผักก่อนนะคะ เราจะวางทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย แปลงผักนะคะ พี่กิ๊กเนี่ยมีความรู้สึกว่าการที่เราได้ปลูกผักกินเองเนี่ยมันช่างฟินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราจะแบ่งปันความสุขเข้ามาในเกมเนี่ยซิมให้ทุกคนนึกภาพออกด้วย <laughs> คือพี่กิ๊กเนี่ยปลูกผักก็เจ๊งบงไปหลายอันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่พี่กิ๊กเนี่ยยืน แบบว่าเขาเรียกว่าเอ่อยอมใจเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยแข็งแกร่งและสตรองที่สุดนั่นก็คือต้นมะเขือนั่นเองค่ะ มันเป็นต้นที่แบบว่า เออ เป็นคือพี่กิ๊กเนี่ยเพาะไว้หลายต้นนะคะ ทีเนี้ยมันมีต้นที่ตายไปกับต้นที่ยังอยู่ ทีเนี้ยต้นเนี้ยมันยังอยู่ และอยู่แค่ต้นเดียวทุกคนในบรรดาพี่น้องของมันที่มีประมาณเกือบสิบต้นสิบกว่าต้นได้ ก็คือต้นนี้อยู่ แล้วมันออกลูกมาแบบพี่กิ๊กกินไม่ทันน่ะ แต่ว่าพี่กิ๊กเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วพอได้กินมาปุ๊บ เอ้า เฮ้ย มันก็ฟินดีนะ มันเป็นแบบมะเขือที่ฉันปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดใส่เขาไม่ใช่สารกันบูด ยาฆ่าแมลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ยิ่งรู้สึกแบบภูมิใจมากขึ้นทุกคน คือแบบว่าเราก็เลยแบบ พอมาสร้างในเกมพี่กิ๊กก็จะชอบทำแบบแปลงปลูกผักนิดๆอะไรติดไว้ด้วยใช่ไหมคะ อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างเนาะ แต่เป็นบ้านโมเดลพี่กิ๊กก็ไม่ได้ใส่นะ แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยพี่กิ๊กก็จะชอบให้มันมีแปลงปลูกผักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะของฝรั่งเนาะที่เขาทำเป็นคลิปเป็นรูปภาพอะไรเงี้ย คือสวยมากเลยนะคะ อันตรงนี้นะคะ เรากลับมาตรงด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กใส่พรมทำไมข้างหน้า <laughs> เราจะทำเหมือนทางเดินนะคะ เป็นรูปหินเนาะตีต่างแบบนั้น กลับมาที่ด้านหลังนะคะ ทุกคนเรามาเก็บงานตรงด้านหลังกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ ใครยังไม่กดไลค์กด ใครไม่แชร์ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เม้นต์นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะให้มันเป็นที่ตากผ้าค่ะ แบบเป็นโซนซักล้างอะไรเงี้ย มีทั้งเอ่อราวตากผ้านะคะ มีทั้งพวกเครื่องซักผ้า มีที่ซักผ้าแบบเอ่อเป็นอ่างอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีตรงด้านข้างเนี่ยที่จะมีพื้นที่ว่างที่กิ๊กจะใช้เป็นจุดแคมปิ้งนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งเล่นหลังบ้านแทน ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะทยอยหาพวกของแต่งนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็จะติดทั้งแบบอบกับแบบปั่นนะคะ แบบเขาเรียกว่าปั่นแบบปกติกับอบร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ เหมือนที่บ้านๆเรามี เอ่อ เดี๋ยวนี้ซักซักรีดซักอบในเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นิยมใครเคยลองไปใช้บริการไหมคะ เออ พี่คิดว่ามันก็สะดวกสบายดีนะ เหมาะสำหรับแบบโหยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ย ลูกค้าก็น่าจะเยอะ อย่างเงี้ย แต่พี่กิ๊กอยากให้มันมีในบ้านไง เพราะว่าขี้เกียจนะคะ <laughs> เครื่องอบเนี่ยมันดีนะ บางทีถ้าแบบอากาศหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โห เสื้อเหม็นอะไรเงี้ย แต่ว่าใน The Sims เขาก็มีครบหมดเลยนะคะ เราก็เอาพวกตะกร้าผ้านะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อย ของแต่งพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม พวกของใช้กระจุกกระจิกอะไรเงี้ย อันนี้กำลังหาอยู่นะคะ หาไม่เจอจ้ะ มันจะเป็นกระป๋องกระป๋องอะนะ เออ น่าจะอยู่ อ่า เป็นกระแป๋งกระป๋องอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย เออ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เป็นอุปกรณ์สำหรับการ เอ่อ ซักล้างนะคะ อ่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น outdoor นะคะ เราจะใช้เป็นคล้ายๆเหมือนม้านั่งแบบนี้ค่ะ เออ มีแบบขนเฟอร์นะคะ แบบที่ฉันชอบ แล้วก็มีเตาย่างค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นแบบ มันก็โอเคนะ แต่ว่าสีมันยังไม่ค่อยถูกใจ พี่กิ๊กก็เปลี่ยนจ้า เปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มโต๊ะนิดนึงเนาะ เพราะว่าเผื่อบางทีย่างเยอะก็จะใช้ตรงนี้ เออบางทีย่างนะคะ มันก็จะชอบเดินเข้าเดินออกนะคะ ทุกคน แบบว่า เออเข้าออกนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็จะแบบสะดวกสบายกว่าหรือเปล่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราติดถังขยะไปเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนมันยังโล่งๆเตียนๆค่ะ มันขาดอะไรไป พี่ก็เลยว่าจะติดเป็นไฟนะคะ ไฟเนี่ยพี่กิ๊กก็ชอบมากเลยนะ แบบเวลาไปกินอาหารอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ มันจะมีเป็นไฟแบบสนามอะไรเงี้ยค่ะ เออ มันก็จะดูสวยดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนและบ๊ายบาย เดี๋ยวชมภาพพรีวิวตอนท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ พี่กิ๊กจะลงภาพนิ่งไว้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ